วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีชื่อว่าร้านรักแปดแปดแปด อาหารอร่อยบรรยากาศดีอย่างเช่นเมนูแรกก็จะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือ เมนูที่สองก็จะเป็นกุ้งทอดซอสมะขาม จะเป็นกุ้งแม่น้ำสดๆ เมนูที่สามก็จะเป็นปลากระพงนึ่งมะนาว รสชาติก็จะเปรี้ยวนิดๆ กลมกล่อมเข้ากับเนื้อของปลา เมนูที่สี่ก็จะเป็นแหนมซี่โครงทอด แหนมซี่โครงเราก็จะเอาคอหมูแท้มาทำเป็นแหนมซี่โครง รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนิดๆ ต่อไปก็จะเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ปลาทับทิมลุยสวน และที่ขาดไม่ได้ก็คือกุ้งเล็กคั่วพริกเกลือ อยากบอกว่าเมนูนี้คืออร่อยมาก เมนูต่อมาก็จะเป็นยำไข่ดาว และกุ้งแช่น้ำปลาร้านเขาก็จะตั้งอยู่ตลาดโรงเกลือท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีตึกสุดท้ายนะคะ ส่วนห้องด้านในก็จะเป็นห้องจัดเลี้ยง จัดงานวันเกิดงานสังสรรค์ต่างๆ ถ้าใครสนใจอยากจัดงานก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จ ร้านของเขาก็ยังมีโต๊ะสนุกให้เล่นอีกด้วย และโต๊ะก็จะมีห้องธรรมดาและห้องวี ราคาไม่แพงอีกด้วย ฝากทุกคนมาอุดหนุนด้วยนะคะ